สิ่งมหัศจรรย์ทั้งเจ็ดแห่งโลกยุคโบราณ เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์โลกในดินแดนโบราณ แน่นอนว่าก่อนจะมีสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคปัจจุบันที่เรารู้จักอยู่แล้ว เรารู้แน่ชัดว่าถูกมนุษย์สร้างขึ้น แต่สำหรับเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณนั้น มันกลับดูลึกลับ แม้ว่าบางแห่งจะเหลือเพียงซากปรักหักพัง แต่เรื่องราวและความยิ่งใหญ่ในอดีตยังคงดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้มาเยือน หนึ่ง มหาพีระมิดแห่งกีซ่า พีระมิดแห่งกีซ่าเป็นสุสานที่สร้างขึ้นเพื่อฟาโรห์สามองค์ของอียิปต์ เพราะชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าเมื่อฟาโรห์สิ้นพระชนม์ พวกเขาจะไปสู่ชีวิตหลังความตายในฐานะพระเจ้า พวกเขาจะเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตหลังความตาย โดยสั่งให้สร้างสุสานพีระมิดขนาดใหญ่สำหรับตนเอง และยังเป็นสถานที่เก็บสิ่งของทั้งหมดที่พวกเขาต้องการในโลกหน้าไว้ภายในพีระมิดเช่นกัน มหาพีระมิดแห่งกีซ่า ซึ่งจะเอาไว้เรียกกลุ่มพีระมิดของฟาโรห์ในยุคราชวงศ์ที่สี่ ซึ่งประกอบไปด้วยพีระมิดของฟาโรห์คูฟู คาเฟร และเมนอาคูเล ซึ่งพีระมิดใหญ่ที่สุดที่เรียกกันว่ามหาพีระมิดแห่งกีซ่านั้น ก็คือของฟาโรห์คูฟู และเก่าแก่ที่สุดกว่า สี่พันห้าร้อย ปี ริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ในอียิปต์ เป็นสิ่งมหัศจรรย์เพียงอย่างเดียวที่เก่าแก่ที่สุด และยังคงตั้งอยู่จนถึงปัจจุบัน ใช้สำหรับเป็นที่เก็บรักษาพระศพฟาโรห์คูฟู สร้างขึ้นด้วยก้อนหินทรายทรงสี่เหลี่ยม ประกอบกันกว่า สองจุดสาม ล้านก้อน สร้างยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ใช้แรงงานไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน ชีวิต ปัจจุบันวิธีการสร้างพีระมิดแห่งกีซ่ายังคงเป็นปริศนา ด้วยความที่หินแต่ละก้อนมีน้ำหนักหลายตัน นับเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆ เพราะเทคโนโลยีในขณะนั้นยังไม่มีระบบปั้นจั่น ไม่มีรถลาก การเคลื่อนย้ายหินหนักเป็นตัน ทำกันด้วยแรงคน ใช้แรงงานลากเข็นไปบนแคร่ไม้ โดยมีการราดน้ำเพื่อช่วยลดแรงเสียดทาน การเคลื่อนย้ายวัตถุน้ำหนักมากๆ ด้วยวิธีนี้มีหลักฐานเป็นภาพแกะสลักนูนต่ำบนฝาผนังหิน แถมหินที่นำมาใช้สร้างพีระมิดนี้ก็ไม่ได้อยู่แถวนั้น ต้องขนส่งมาจากเหมืองหินปูนที่อยู่ห่างออกไปนับร้อยไมล์ โดยล่องมาตามแม่น้ำไนล์ ส่วนการลำเลียงหินขึ้นไปวางบนชั้นที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงยอดนั้นยังเป็นปริศนา และมีหลากหลายทฤษฎีการสร้างมาก จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครสรุปวิธีการลำเลียงหินที่แท้จริงได้ และยังคงมีทฤษฎีใหม่ๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ ตามหลักฐานใหม่ที่ค้นพบอยู่ทุกวันในอียิปต์ ยังไม่รวมถึงวิธีการตัดแต่งแต่ละก้อนให้มีความราบเรียบ แต่ก่อนเชื่อกันว่าพีระมิดจะสร้างขึ้นโดยใช้แรงงานทาส แต่ในความเป็นจริงแล้ว แรงงานที่มาสร้างพีระมิดนั้นเป็นชาวอียิปต์ที่ทำงานด้วยความสมัครใจ ในระหว่างฤดูน้ำหลากว่างจากงานเกษตรกรรม ชาวบ้านก็จะมาร่วมกันสร้าง โดยได้รับค่าตอบแทนเป็นอาหาร หรือบางครั้งอาจเป็นค่าตอบแทนในรูปแบบอื่นๆ และในช่วงน้ำหลาก ระดับน้ำในแม่น้ำไนล์จะท่วมสูงขึ้น ทำให้เหมาะแก่การล่องเรือขนย้ายหิน การสร้างพีระมิดจึงเป็นการก่อสร้างที่ใช้เวลานาน เพราะมันมีฤดูกาลที่เหมาะสมในการทำ แม้ว่าพีระมิดถูกสร้างมานับพันปี แต่ความลับของสิ่งก่อสร้างสุดมหัศจรรย์ของโลกก็ยังถูกค้นพบเสมอ โดยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมามีการค้นพบทางเดินลับภายในพีระมิดคูฟู จะเห็นได้ว่ายิ่งมีการค้นพบหลักฐานใหม่ขึ้นมา ก็จะมีคำถามใหม่เกิดขึ้นมาเช่นกัน เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่แม้จะถูกค้นพบมานานแล้ว ก็ยังมีเรื่องราวที่รอค้นหาต่อไป สอง สวนลอยแห่งบาบิโลน สวนลอยบาบิโลนตั้งอยู่ริมแม่น้ำยูเฟรติส ประเทศอิรักในปัจจุบัน สร้างโดยพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ที่สอง แห่งกรุงบาบิโลเนีย สร้างขึ้นเมื่อ หกร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช ว่ากันว่าสวนลอยแห่งนี้มีความสูงราวๆ ยี่สิบสาม เมตร และเต็มไปด้วยเถาวัลย์ ดอกไม้ และสมุนไพรต่างๆ ม้วนพันกันเต็มระเบียง ล้อมรอบด้วยน้ำตก ทำให้รู้สึกเหมือนพืชพันธุ์เหล่านี้อยู่บนฟ้า และเพื่อที่จะให้พืชพันธุ์เหล่านี้ดำรงชีวิตอยู่ได้ ท่ามกลางอากาศร้อนขึ้นของบาบิโลน วิศวกรประจำราชสำนักจึงจำเป็นต้องออกแบบระบบการส่งน้ำและปั๊มน้ำที่ดึงน้ำจากแม่น้ำขึ้นมายังสวนลอย และเก็บไว้ในบ่อ ซึ่งจะนำมาลดให้เหล่าพืชพันธุ์ ระบบการส่งน้ำนี้ดูแล้วน่าจะเป็นอะไรที่ล้ำยุคสำหรับสมัยนั้นมากๆ หากว่าสวนลอยแห่งนี้มีอยู่จริง จากบันทึกในประวัติศาสตร์ ชาวบาบิโลนในยุคโบราณ ไม่เคยกล่าวถึงสวนลอยแห่งนี้ ซึ่งนี่ก็เพียงพอที่จะทำให้นักประวัติศาสตร์ในปัจจุบันตั้งคำถามถึงการมีอยู่ของสวนลอยแห่งนี้ สวนลอยบาบิโลนคือสิ่งมหัศจรรย์แห่งเดียวที่ยังไม่ทราบที่ตั้งชัดเจนของมัน และไม่มีเอกสารใดของบาบิโลนที่กล่าวถึงสวนนี้ ทำให้มีการตั้งทฤษฎีต่างๆ ที่ตั้งข้อสงสัยถึงการมีอยู่ของมันมากมาย โดยทฤษฎีที่ได้รับการวิเคราะห์ว่าเป็นไปได้นั้นมีอยู่สามทฤษฎี ส่วนนี้อาจมีอยู่จริงที่บาบิโลน และถูกทำลายด้วยปัจจัยบางอย่างในช่วงเวลาหลังคริสตศตวรรษที่หนึ่ง สวนลอยบาบิโลนอาจเป็นเพียงส่วนในตำนานที่มาจากการจินตนาการของนักเขียนชาวกรีกและโรมันเท่านั้น ส่วนนี้แท้จริงแล้วเป็นส่วนในตำนานที่ได้รับการอ้างอิงถึง สวนของกษัตริย์เซนนาเซริบของอัสซีเรีย ที่ตั้งอยู่ในกรุงนิเนเว ที่ริมแม่น้ำไทกริส ใกล้เมืองโมซูล ของประเทศซีเรียในปัจจุบัน สาม เทวรูปซุสที่โอลิมเปีย ก่อนจะพูดถึงสิ่งมหัศจรรย์นี้ คงต้องพูดถึงกีฬาโอลิมปิก ก่อนกีฬาโอลิมปิกที่เป็นที่นิยมในปัจจุบัน จริงๆมีมาเป็นเวลานานมากแล้ว โอลิมปิกเริ่มต้นที่กรีซเมื่อ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ปีก่อนคริสตกาล โอลิมปิกจะจัดขึ้นทุกๆ สี่ ปี โดยจะจัดในเทวสถานที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาซูส ราชาแห่งเทพเจ้ากรีก เทวสถานนี้ตั้งอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าเพโลพอนเนซัส นักกีฬาจากต่างดินแดนได้มารวมตัวกันเพื่อแข่งขัน บริเวณที่ทำการแข่งขันคือสนามกีฬาขนาดใหญ่ และบริเวณป่าเล็กๆที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของวิหารสองสามแห่ง ในทีแรก เทวสถานหรือวิหารที่สร้างเพื่อบูชาเทพเจ้าซุสก็ไม่ได้ใหญ่โตอลังการ แต่เมื่อเวลาผ่านไป กีฬาโอลิมปิกเริ่มจะได้รับความนิยมมากขึ้น จึงคิดกันว่าวิหารนี้ควรจะต้องยิ่งใหญ่ แต่ถึงจะใหญ่โตและสวยงาม แต่วิหารนี้ก็ไม่ได้โด่งดัง เพราะความใหญ่โต หากแต่เป็นเทวรูปซุสในวิหารต่างหาก เทวรูปซุสที่โอลิมเปีย เป็นเทวรูปของซุส ซึ่งเป็นประธานเทวสภาโอลิมปัส สร้างจากไม้ ประดับด้วยทองคำ และงาช้าง ลักษณะประทับนั่งอยู่บนฐานกว้าง สิบ เมตรครึ่ง ตั้งเทวรูปสูงประมาณ สิบสอง เมตร พระหัตถ์ซ้ายถือคทา พระหัตถ์ขวารองรับไนกี้ เทพีแห่งชัยชนะ มีเครื่องประดับด้วยทองคำล้วน ออกแบบก่อสร้างในศตวรรษที่ ห้า ก่อนคริสต์ศักราช โดยฟีดีแอส ประติมากรรมชาวเอเธน เทวรูปนี้ประดิษฐานอยู่ในวิหารซูสที่โอลิมเปีย ประเทศกรีซ เทวรูปซูสเป็นสิ่งมหัศจรรย์ยุคเก่าแก่สิ่งหนึ่งของโลก คือสร้างขึ้นเมื่อประมาณ สองพันสี่ร้อย ปีก่อน ตามตำนานที่ได้จารึกไว้ ได้ระบุว่าเทวรูปทำจากงาช้างสูง ห้าสิบแปด ฟุต มีขนาดใหญ่กว่าคนปกติถึง แปด เท่า ชาวกรีกได้เรียกเทวรูปนี้ว่าซุส ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นผู้นำแห่งเทพเจ้า ซึ่งชาวกรีกนับถือมากที่สุดในยุคนั้น ใครจะออกเดินทางไปเมืองใด ต้องมาขอพรจากพระองค์เสียก่อน แต่บัดนี้ไม่มีหลักฐานให้เป็นที่ชม เพราะได้ถูกไฟเผาไหม้หมดทั้งองค์ แต่ความงาม ความใหญ่โตศักดิ์สิทธิ์ ยังคงเป็นที่ยกย่อง เล่าลือมาจนถึงปัจจุบันนี้ ถึงแม้ในปัจจุบัน เทวรูปนี้จะไม่หลงเหลืออยู่แล้ว แต่กีฬาโอลิมปิกก็ได้กลับมา และเป็นที่นิยมไปทั่วโลก สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ